อะไรที่จะรองรับเพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดซ้ำบ้างคะในสามจังหวัดค่ะ
ก็ในระยะสั้นก็คงต้องต้องแบ่งเฟสให้เห็นว่าไอ้ก่อนที่จะท่วมเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องท่วมประมาณเท่าไหร่กรมอุตุวิทยาหรือว่าการประเมินพื้นที่ที่อยู่ในบนเทือกเขารวมถึงน้ำป่าตรงนี้แล้วก็น้ำ ในการระบายออกพื้นที่ของทะเลต้องแก้ไขปัญหายังไงในระหว่างท่วมการอพยพคนเป็นเรื่องที่สำคัญใช่ไหมครับว่าจะออกจากบ้านไปอยู่ที่ศูนย์อพยพหรือเวลาที่จะคนเจ็บป่วยผู้ป่วยติดเตียงจะย้ายออกย้ายเข้ายังไงการดูแลเด็กที่เป็นพิเศษการดูแลผู้หญิงที่ ในช่วงที่เป็นช่วงนั้นของเดือนก็มีปัญหาเยอะเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะเข้าห้องน้ำได้อะไรอย่างนี้แล้วก็ หลังท่วมในการทำให้ชีวิตกลับมาฟื้นฟูให้ได้เร็วที่สุดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นก้าวไกลจริงๆก็คงจะไม่ได้จบแค่ตรงที่พูดไปก็คงจะเป็นเรื่องของการกระจายอำนาจ
ค่ะ
เพราะว่าเราเห็นอยู่ว่าถ้าเกิดเรือก็อาจจะมาจากของกระทรวงนู้นกระทรวงนี้แต่มันไม่ได้เป็นเรือของท้องถิ่นในการบริหารรวมถึงการทำงบประมาณเรื่องเกี่ยวกับ โรงพยาบาลก็ดีหรือว่าสิ่งที่สำคัญในการแก้ไขบริหารเนี่ยมันก็ควรที่จะเอาสิ่งที่เกิดขึ้นใน ท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นรายได้ไม่ว่าจะเป็นภาษีที่จัดเก็บในการบริหารจัดการแล้วก็ทำให้คนใกล้ใกล้ตัวใกล้ปัญหาได้แก้ปัญหาให้กับคนที่อยู่ใกล้ในพื้นที่จะได้ไม่ต้องรอของกระทรวงทบวงกรมอีกต่อไปอะไรอย่างนี้
คิดว่าเอ่อถึง